ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้น มัธยมศึกษาปีที่สองนะครับในรายวิชาฟุตซอล นะครับ ขั้นต้นเมื่อกี้นี้จะเห็นได้ว่าทุกครั้งเวลา เราสัมผัสบอลนะครับเราจะต้องสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอล นะครับคุ้นเคยทำยังไงง่ายๆครับเห็นไหมครับแค่กลิ้งบอลแล้วฝ่าเท้าจับนั่นเอง นะครับซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นทักษะในเรื่องของเกี่ยวกับ การ เคลื่อนตัว โดยมีบอลนะครับลักษณะของการเคลื่อนตัวหรือการพาบอลในกีฬาฟุตซอลนะครับจะใช้ลักษณะของฝ่าเท้าในการเหยียบบอล นะครับในการเหยียบบอลแล้วพาบอลไปนั่นเอง นะครับดังนั้นทักษะนี้ถือว่าเป็นทักษะที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับก่อนฝึกทุกครั้ง อย่าลืมนะครับ ทำการสัมผัสกับบอลให้เราเกิดความเคยชินหนึ่ง นะครับดูเลยครับว่าทำยังไงง่ายๆครับปัดบอลไปมาลักษณะนี้ เห็นไหมครับ เมื่อเรารู้จักน้ำหนักบอลแล้ว นะครับเราจะฝึกการเคลื่อนตัว เดี๋ยวจะเคลื่อนตัวไปทางด้านหลังก่อน นะครับดูซิว่า ทำยังไงลักษณะเริ่มต้นทำการเหยียบบอล นะครับและใช้ฝ่าเท้าในการปัดบอล กระโดดออกแรงเคลื่อนที่ไปข้างหลังเล็กน้อยมาดูช้าๆนะครับ เห็นไหมครับนี่คือนี่คือการลักษณะของการเคลื่อนตัวหรือการพาบอลในกีฬาฟุตซอล นะครับเริ่ม จากฝึก ขาที่เราถนัดก่อนดูอีกครั้งนะครับช้าๆ จับ บอลลักษณะนี้เหยียบบอล พอประมาณน้ำหนักไม่ต้องแรงเกินแล้วค่อยเคลื่อนตัวด้านหลังโดยการอาศัยการกระโดด นะครับ เห็นไหมครับคราวนี้ถ้าเกิดเรา เกิดความเคยชินแล้ว ลองฝึกสองขาสลับกัน นะครับ เริ่มจากขาที่ถนัดนะครับขาที่ถนัด เห็นไหมครับ นี่คือการฝึกแบบง่ายๆ นะครับนี่คือการ ลักษณะของการพาบอลในกีฬาฟุตซอล นะครับดังนั้นลองกลับไปฝึกดูนะครับ ดังนั้น คำถามด้วยกันอ่า หลายคนพอชมคลิปแล้วเช่นกันครับต้องมีคำถามคำถามนี้ก็จะมีคะแนนนั่นเอง นะครับคำถามถามว่า ในลักษณะหรือทักษะการพาบอล ในกีฬาฟุตซอล มีประโยชน์อย่างไร นะครับการพาบอล นะครับในกีฬาฟุตซอลมีประโยชน์อย่างไร นะครับดังนั้นส่งคำตอบมานะครับดังนั้นเราหวังว่าเมื่อรับชมคลิปนี้ฝึกกันเยอะนะครับเริ่มจากทักษะพื้นฐานเลยเคลื่อนตัวเคลื่อนตัว นะครับเคลื่อนตัว นะครับเป็นทักษะที่มีประโยชน์นิดหนึ่งนะครับดังนั้นขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ